สวัสดีครับเ,เพื่อนๆชาวแฟนนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมแอมมิคิตี้เหมือนเดิมสําหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปไกด์ผ่านด่านพร้อมกับคลิปเล่นด่านนั้นนะครับมาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูกันเลยนะครับสําหรับไกด์ด่านวันนี้นะครับก็จะเป็นด่านอิโรฮาไอดับเบิลนะครับแล้วก็เรามาดูแมคานิกของบอสกันก่อนนะครับก็จะเป็น ป้าเมฆ1ตัวนะครับแล้วก็ลูกสมุน1ตัวนะครับสำหรับเมคาอ่าบอสด่านนี้นะครับเราสามารถงัดลอยได้สามารถดันเทินได้แล้วก็ตัวบอสเนี่ยไม่มีเมคาอิกอะไรเลยนะครับเมื่อเลือดลดถึงจุดที่กําหนดนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นแบบบอสสวนเทินได้เลยนะครับก็คือดันเทินบอสไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวป้าเมฆก,กันก่อนนะครับ สำหรับตัวปราเมกเนี่ยความสามารถหลักๆนะครับที่ผมไปโดนปราเมกตีมาเรื่อยๆนะครับก็ตัวปราเมกเนี่ยมีการแปะดีบัฟตาบอดร์ด100%ใส่เรานะครับ1เทิร์นซึ่งดีบัฟตาบอดนั้นเนี่ยจะแปะแบบอ่าซิงเกิลทาร์เก็ตนะครับก็คือถ้าปราเมกโจมตีตัวไหนเนี่ยตัวนั้นก็จะมีโอกาสโดนนั่นเองนะครับแล้วก็อันที่2นะครับก็จะเป็นไอ้น้องลูกตานี่นะครับ สำหรับน้องลูกตาเนี่ยก็มีการแปะดีบับชาใส่เรานะครับก็ดีบัฟชาจะอยู่ทั้งหมด1เทิรเธแล้วก็เป็นซิงเกิลทาร์เก็ตเหมือนกับมะเมคนะครับแล้วก็ตัวลูกตาเนี่ยตีเลือดค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับอา่า เมคานิกของลูกตากับประเมฆก็มีประมาณนี้นะครับส่วนสำคัญจริงๆนะครับนั่นคือ FR นะครับ FR ของประเมกเนี่ยเป็น FR ที่มีโอกาสตายสูงนะครับหลังจากที่ตัวประเมกนะครับเปิดเกต FR 100%นตะครับตัวประเมกจะทำการล้างดีบับตัวเองทั้งหมดล้างดีบัฟแค่เฉพาะตัวประเมกคนเดียวนะครับส่วนน้องลูกตาดีบัฟก็ยังอยู่เหมือนเดิม หลังจากาที่ป้าเมฆเปิด FR แล้วนะครับ FR โหมดของบอสจะอยู่ทั้งหมด5เทิร์นซึ่งภายใน5เทิร์นนี้นะครับตัวป้าเมฆจะทําการเคาน์เตอร์เราทุกเทิร์นนะครับไม่ว่าเราจะกดสกิล65หรือว่ากดสกิลอะไรก็แล้วแต่นะครับภายใน5เทิร์นนี้นะฮะป้าเมฆจะใช้สกิล2นะครับเคาน์เตอร์เราทุททกทุกการกระทํานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าด่านนี้เนี่ยผมแนะนําให้เล่นแบบบอสไม่จะเปิด fr หมดจะดีที่สุดนะครับก็ปั๊มเกรดแล้วก็ลูดเอาได้เลยนะครับสําหรับด่านนี้นะฮะง่ายๆแต่ถ้าเกิดใครอยากโดนประเมฆตีเดือนนะครับผมก็แนะนําให้เอาตัวที่มีโล่หรือว่ามีแทงอะไรก็ได้นะครับตัวที่มีลด h p damage ที่ได้รับจากมอนเตอร์นะครับไปนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวเหล่านี้ไปเนี่ย โอกาสตายสูงมากนะครับเพราะว่าใน fr โหมดเนี่ยนอกจากพระเมฆจะตีเลือดคาลเตอร์รัวๆแล้วนะครับตัวน้องลูกตาก็าทำการตีเลือดรัวๆเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นแบบบอสให้เธอแล้วก็ให้บอสเปิดเกต fr เนี่ยต้องเอาตัวป้องกันตีเลือดหรือว่าลดการตีเลือดไปด้วยนะครับไม่งั้นตีแน่นอนนะฮะตอนที่ผมไปลองเนี่ยผมใช้กราบานนะครับไปลด h p ตพดามนนะครับก็ ก็ยังตุยนะฮะไม่รอดนะครับส่วนวิธีแก้ FR ของของปาเมกนะครับก็อันนี้นะฮะให้เรากดสกิล FR ฝั่งเรานะครับที่เป็นดาเมจเวทมน์พร้อมกับเติมเลือดนะครับเติมเลือดด้วยการกดสกิลนะครับพวกเอฟเฟกก,การเด้งเลือดไม่นับนะครับ ก็ประมาณว่าขาย fr ของอิโรหะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไข E ตัว fr อันนี้เนี่ยมันยังไม่มีตัวไหนที่มาแทนอิโรหะได้นะครับณนะตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะให้บอสเนี่ยเปิด fr ก็ต้องใช้ fr ของอิโรหะแก้ทางนะครับผมสำหรับเมคานิกบอสเข้าๆด่านนี้ก็มีเท่านี้นะครับที่เหลือก็ไปดูเกมเพย์ที่ผมเล่นไว้นะครับ すべてした野ここだ決めるぞみんな力を貸してくれもらった おますお助けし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 ます

お助けしますさあ皆さんの力に静まりたまえ 私が導きます王と世界のために神メラにはどうか世界に光を王よあとはお願いします目にも留まらぬけどね受け取りな、ね の誇りにかけて終わらせます信じています参ります闇を払いましょう目覚めよ <laughs> 刻みつけを我が剣で葬るさあ潔く消えろ <laughs> 私に卑劣せ

しろ 迷う。終わりだ。お任せを。ここで口を。

いもう倒れてくれ。終わりだ。おませる。こ,こで口をいもう倒れてくれ終わりだ

うん、うん、お任せをここで口を私は不滅だここだ決めるぞみんな力を貸してくれたもらんだ もっと強くなる。